สนับสนุนโดย เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง มอบเพปทีน มอบความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันทุกวัน
เลิงสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เก็บตกจาก Nation พักเที่ยงนะคะ ต้อนรับสีสันสดใสของฉากหลังของเรานะคะ กับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
แล้วก็ช่วงอากาศหนาวแบบนี้นะคะ การท่องเที่ยวภาคเหนือได้รับความนิยมเป็นมากพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะสกู๊ปพิเศษจากคุณทศพรว่องไวกลยุทธ์นะคะ ที่ไปสำรวจนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปดูกันค่ะว่าปีนี้คึกคักขนาดไหนค่ะ
ต้องบอกว่ายิ่งหนาวก็ยิ่งคึกคักนะคะสำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวเชียงใหม่ในเดือนธันวาคมนี้ โดยเฉพาะที่มีงานแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างงานพืชสวนโลกค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ทางฝั่งภาคเอกชนเองค่ะ ก็ได้มีการตกแต่งบรรยากาศนะคะ สีสันให้กับเข้ากับวันคริสต์มาสนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะลานสเก็ตน้ำแข็งแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งกลางแจ้งนะคะ เป็นครั้งแรกในเชียงใหม่ โดยเฉพาะมีการแสดงที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ลานสเก็ตน้ำแข็งกลางแจ้งนี้เป็นเหมือนการประกาศว่าเชียงใหม่พร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาสัมผัสความหนาวเย็นในบรรยากาศความเป็นเมืองที่แตกต่างไปจากที่อื่น ในขณะเดียวกันธรรมชาติและวัฒนธรรมของเชียงใหม่ที่เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวในแต่ละปีนั้นก็ยังทำหน้าที่ได้ดีในปีนี้ จากการคาดการณ์ยอดนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ให้จังหวัดกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท และคาดการณ์ว่าเฉพาะช่วงหยุด สี่ วัน จะมีรายได้หมุนเวียนในจังหวัดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
สถานการณ์เศรษฐกิจในปีนี้ของเชียงใหม่ดูคึกคักเป็นพิเศษครับ เพราะว่าจุดสำคัญก็คือเรามีพืชสวนโลกนะครับ โครงการ งานพืชสวนโลกซึ่งสามารถที่จะดรอคนมาในเชียงใหม่นี้อีกประมาณในตลอด สาม เดือนนี้อีกประมาณ หนึ่ง ล้านคนถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนเป็นอย่างต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็สถานการณ์ของเชียงใหม่ที่ไม่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากภัยน้ำท่วมนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญที่ทำให้คนมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะขึ้นนะครับ
แม้จำนวนผู้มาท่องเที่ยวจะมีปริมาณเพิ่มขึ้น จนอัตราการจองห้องพักสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนห้องพักทั้งหมดในจังหวัด แต่ถ้ามองถึงกำลังซื้อแล้ว พบว่านักท่องเที่ยวมีกำลังซื้อน้อยลง สะท้อนให้เห็นว่า แม้คนไทยจะไม่งดการท่องเที่ยวในเทศกาลต่างๆ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น
เท่าที่สอบถามไปยังผู้ประกอบการนะฮะที่ยกตัวอย่างร้านวนัสนันซึ่งเป็นร้านขายของฝากที่ขึ้นชื่อของเชียงใหม่นะครับ ก็ทราบมาว่าตัวเลขก็ลดลงนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการจับจ่ายซื้อของก็อาจจะมีผลด้านด้านด้านแบบนี้ที่น้ำท่วมอะไรนะฮะส่วนก็อาจจะผู้คนก็อาจจะระมัดระวังนะฮะในการจับจ่ายใช้สอยบ้างครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือเก็บตกจาก Nation ภาคเที่ยงค่ะเที่ยงวันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ